ครับลงครับลง
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง
ครับลง
พังอุ้มบุญ
ครับลงครับลง
ก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ
ครับลง ครับลง
วันนี้แม่ฟ้าใสอาบน้ำค่ะอาบน้ำ
มามา มามามา มาเลยมา มามา มา มา มามา มา มา
อาบแต่เช้าค่ะตื่นขึ้นก็ล้างหน้าเลย ลูกสาวใหญ่
มา ครับมา ครับมา ครับมา
หืม หืม
มา
หืม
มามา
เอ้
เออเอาเอา
ย
เอา
เบิ่งค่ะเบิ่งเท้าแม่ฟ้าใส แตกหมดแล้วค่ะ
เอา เฮ้ย
เป็นธรรมชาติของเขาค่ะธรรมชาติของเขา
เอา
เอ้ย ลูกได้บ่ สาวสำหน่อยค่ะนี่
สาว คุณแม่ยังสาว เอาพอ
คึกแล้ว ถึกน้ำ เล่นเป็นลูกสาวเลยค่ะนี่ <laughs> มาหยังมาหยัง
นี่ล่ะ ครับพี่น้อง นี่ก็ว่าที่ให้พี่น้องได้เบิ่งก็ แม่ฟ้าใส มีของเสีย
อหย่างของเสีย
แบบว่าขนายแตกออก
ขนาย
จักมาแทงมันได้ออกเบิ่งมาแทงมาทายทางพี่เพิ่นเบิ่งแหน่
ขนาย
เออนี่
ง่าหน่อย
ขนายนี่แตกออกข้างนี้ครับ แต่ว่าหายจุบงไหนนี่ใหญ่เติบด้วยครับนี่ นี่ครับ ผมว่าอยู่เสาพุ่นละหลายมือเลยที่พ่อบ่ได้สังเกตเบิ่งเบน
โอ้เตะย่างหลายเลย
นี่แตกหลายเติบแล้วนี่
หักออกค่ะหักออกเบิ่ง
พ่อสิไปนำหาเบิ่งก่อน
เปียงหนึ่ง หาบ่เห็น
ของดี
บ่ท่านหูวัดหลุดมองใด
กระเด็นอยู่เบิ่งใด <laughs> ขนายแตกครับนี่
ง่าน้อย <laughs> ขนายทางแม่เพิ่นเอิ้นขนายค่ะ แตก
อันนี้บ่เป็นหยังข้างนี้
จักว่าแตกแต่มื้อใดก็บ่ฮู้
อันนี้บ่ได้ข้างนี้บ่ใครเล่นปานใดครับ คันนั้นน่ะเล่นดี เพราะว่าเขาถนัดข้างนั้น อันนี้บ่ค่อยเล่น สิออกแหลมจักหน่อยถึกซ้ายถึกนี่น้ำนอนเอานี่
จักเล่นอยู่ไสบ่ฮู้คือกัน
พุ่นละ
กำลังเห็น
อัน
ปูนขาแตกออกมา
นี่แต่ โอ้ ได้ของดีเลยเดี๋ยวนี้ พักเลย เดี๋ยวเราไปนำหากันครับ พี่น้องครับ ไปนำหาขนายน้อยก่อน แตกออกไป ไปเบิ่งหลักคุณไหมไปขายมา
หาปองใดเนาะ ไป เบื้องหลังนี่ก่อนไปหยังยันแตกเมื่อคืน
ไหน
นี่
รักตรงนี้บ่แตกมันบ่แม่น
เอาบ่ฮู้แล้วยันนอนเล่นเนาะ
เดี๋ยวไปมาหา
เอาไปทางพุ่นก่อน
มั่นใจรักคุณมั่นใจรักคุณ
บ่ฮู้ว่าแตกแต่วังหึงค่ะ ห้าวแห้ง พุ่นพุ่น นั่นนั่น
พวกได้สังเกตนำแล้ว
บ่ได้สังเกตค่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าหลุดแต่วังหึง จักสิหายแต่วังหึง
เพราะว่าอันนี้นี่อยู่กับบ่นี่เดี๋ยวเบิ่ง
ไถกกหลักใด
นี่ละตัวใหม่นี่ละ
คิดว่า
เออ ตัวใหม่นี่ละ
ปานนี้แล้วสิเห็นบ่ เอาหาเบิ่ง
ถ้าเพิ่นให้โชคให้หมานก็สิได้ทั่วของดีของค้ำของคูณเพิ่น
เอาหาซอยกันพี่น้อง
อุบลมาหา
คาดว่าสิอยู่แถวนี้ล่ะค่ะเพราะว่าบ่ได้เอาไปผูกใส่
ต้องเอา หาไม้กวาดกัน แถวนี้ละ ทุกแถวนี้ละ
แต่บ่ฮู้ว่าแตกแต่มื้อหึงนี่แหล้วถ้าได้ฮู้ว่าแตก ของสิได้หาถึกมือจังสิได้เห็น
เอาไม้กวาดกัน
หาก่อนค่ะพี่น้องหานำกัน มาหาซอยกันค่ะเห็นบ่น้อ ของดีค่ะของดี บางคนเพิ่นก็ว่า ถ้าเป็นง่าก็คือง่ากระเด็นนี่แหละค่ะ หลุดเองหักเอง เขาเล่นแล้วเขาก็หลุด พุ่นลูกสาว มาอุ้มบุญ <coughs> หาซอยแม่เร็ว สิเห็นบ่น้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหลุดแต่วังหึงค่ะ แม่ข่ายก็บ่ฮู้ว่าหลุดแต่วังหึง แตกแต่วังหึง หาซอยกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่
เอาให้ตังมาหาซอย
มาหาซอยมาหาเยอะ
แล้วพอสิกวดออกให้สะอาดสะอาดหาเบิ่ง
ผูกจะได้สูงแท้
มันหายบ่ ผูกทุกลุงนี่นะพอเดี๋ยวบ่กวดคน
กวดจะได้สิเห็น
เอาไปกวดกะสิออกขาวๆเหลืองๆเนี่ยตัว เอาไปกวดให้มัน เป็นตัว ย่ำๆมึง ของดีเพิ่น สิให้มันเคยยากบ่
จักว่าหลุดแต่มือหึง บ่ฮู้กำลังเห็น
ว่าประมาณ 3 มื้อละ 2-3 มื้อละ นี่มันสิออก นี่ประมาณเท่านี้แหละ ใส่เห็นนั่น
ประมาณส่ำนั้น
หาดีๆเบิ่งกัน
ขยะก็กวดไปหลายเที่ยแล้วฝุ่นถิ่มขยะถิ่มไปทางในก็มี
ว่า เที่ยมก็สิ ฝังดินฝังหยังนี่
มื้อนั้นแม่ไข่ก็กวดอยู่มื้อเอามาผูก
เพิ่นสิให้เคยยากบ่กันเพิ่นให้โชคให้หมาน
เอาหาซอยกันตัง
ของคำของคูณตามไปหา
เอ อหาแบบไรน้อยจังซี่
ตามไปหาเลย นี่จะแท่งดินอยู่ของเธอนี่
ให้มีตังซอยหา เอา
แท่งดินแท่ง
เคลียร์ หาเร็ว
หาเบิ่งเร็วหาเร็ว มาขนาดเบิ่งเร็วขาบมาเบิ่งเร็ว โอ้ยบ่แม่นติ
หืม อิหยัง
กระเบื้อง
เคยว่าไปแล้ว เพราะว่า ได้กวดขยะไปถิ่มอยู่ไหม
โอ้กวดได้ก็บ่ละเอียดเนาะเจ้า
เอาบ่ละเอียดจังไหนบ่ละเอียดมันก็เป็นอยู่
โอ้ยเป็นอะไรกันท่าน
นี่
มันต้องเบิ่งเก็บไปนำ
ขนายแม่ฟ้าใสแตกค่ะ เลยหลุดเสีย บ่ฮู้ว่าหลุดตอนใดฮู้อีกเที่ยก็คือแตกไปแล้ว ผู้อื่นมานำหา นั่นอีตังเคลียร์หาแล้วพุ่น
แล้วล่ะ
มีตังเคลียร์หาแล้ว เอาเคลียร์เบิ่งเอาเคลียร์ หึพอแล้ว พอแล้ว เอาดมแล้ว เฮ้ยพอแล้ว
เอามาเอามาเอามาแล้ว
เอา ใกล้สิพอแล้ว คือแล้วคือแล้วนั่นนั่น อยู่นั่นแท้ละนั่น อยู่นั่นแท้ละเคลียร์หาละพุ่นพอแล้ว โอ้ย เออเอาเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง เห็นบ่เห็นบ่ เออเอาสองขาเลยเท่านี้พี่น้อง นั่น
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
เอ้ย หุ้ยอยู่ทางในพุ่นอยู่ทางใน
นี่
อยู่ทางในหาอยู่พุ่น
เอามาเอามาเอามา เร็วเร็วเร็ว
<laughs> ใส่ พ่อละตีเออ เออ เมียนบ่
เออนี่เลย
ใส่ ใส่
นี่เลย
เมียนเนาะ <laughs> ก็เลยตกใจเหมือน
กาอ้อย
เอ้ ย กาบอ้อย เอาหาใส่กันตัง
เห็นดอก
บ่เห็นจะหายไปปองใดเลย เห็นบ่ตัง
บ่ได้ซ่อมนำเด้บ่ฮะ
บ่ได้สังเกตเนาะ เลยบ่ฮู้
ซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่งบ่ได้ซ่อมเบิ่ง ว่ามันยังอยู่เนาะ บ่ว่าสิแตกออกเป็นเปียงแบบนี้เนาะ
เห็นวังช่วงเช้านี่ล่ะค่ะก็เลยว่า ขนายแม่ฟ้าใสแตกแล้ว บ่ฮู้เลย จักสิไปอยู่ปองใด
มันไป ป่า หญ้าละบ่
<laughs> เอาขยะไปถิ่มหลายรอบแล้วไปแล้วปานนี้ ขอบคุณ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ผิดตกประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ